สงสัยไหมคะว่าทำไมเราฟิตหุ่นแทบตายออกกำลังกายทุกวันแต่กลับเหนียงใต้คางอยู่เหมือนเดิม จริงๆเป็นเพราะว่าเหนียงเป็นไขมันที่ดื้อมากๆค่ะ เพราะว่า หนึ่ง ไขมันบริเวณเหนียงตอบสนองต่อการเผาผลาญช้ากว่าบริเวณอื่น ถึงเราวิ่งเป็นชั่วโมง แต่เขาก็ไม่ได้ใช้ไขมันเหนียงเป็นส่วนแรกนะคะ สอง โครงสร้างผิวบริเวณนี้ย้วยง่าย ผิวค่อนข้างบาง ถึงแม้จะไม่ได้อ้วนมาก แต่ก็เห็นเหนียงนะคะ สาม กรรมพันธุ์กับท่าทางก็มีผลเช่นกัน เหนียงส่งต่อทางกรรมพันธุ์นะคะ แล้วก็ท่าทางในการก้มอ่านหนังสือก้มดูโทรศัพท์ก็ทำให้คอพับเป็นชั้นเห็นเหนียงค่ะ เพราะฉะนั้นถึงเราจะออกกำลังกายแล้วสุขภาพดี แต่บริเวณเหนียงก็อาจจะต้องใช้ตัวช่วยค่ะ หนึ่งในวิธีที่เห็นผลดีและปลอดภัยคือโปรแกรมสลายไขมันบริเวณเหนียงค่ะ ตัวยาจะไปสลายเซลล์ไขมันบริเวณเหนียงโดยตรงนะคะทำให้เหนียงเนี่ยยุบลงเห็นคอชัดขึ้นนะคะ หน้าเรียวเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องผ่าตัดและพักฟื้นนานค่ะ ใครที่มีปัญหาเหนียงและอยากจะปรึกษาหมอสามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่ Mona Clinic ทุกสาขาได้เลยค่ะ